อ่าตัวนี้ก็จะเป็นตัวสินค้านะครับ ทำการต่อปั๊มลมแล้วเปิดเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่ออุณหภูมิจะได้ร้อนพอเวลาเราเทสนะครับ มันจะเป็นระบบเท้าเหยียบนะครับ นี่ครับ ตัวเครื่องโดยรวมก็ไม่มีชำรุดเสียหายนะครับ ส่วนปั๊มลมก็ใส่ตรงนี้นะครับ ตรงเส้นสีส้มนี่นะ ส่วนการใช้งานนะครับ อันนี้จะเป็นอุณหภูมินะครับ ตอนนี้เราใช้ถุงร้อนธรรมดาก็อยู่ประมาณสองนะครับ แรงกดก็อยู่ประมาณสองวินะครับ อันนี้เป็นแรงกดนะครับ เวลากดค้างครับ แบบว่าถ้าเราใส่ไว้สองวิเขาจะค้างสองวินะครับ ก็นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นคู่มือการใช้งานนะครับ ก็ข้างในก็จะประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่มากับกล่องนะครับ ก็มีตัวนี้สองอันนะครับ ก็คือตัวนี้ครับเป็นอะไหล่เอาไว้เปลี่ยนนะครับ นี่นะครับ นี่จะจะลองซีลถุงร้อนธรรมดา นี่นะครับ ถุงก็ยังไม่ได้ซีลนะครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ก็สินค้าก็ใช้งานได้ปกตินะครับ พร้อมจะส่งครับ